การเตรียมตัววันชกชกวันนี้เป็นยังไงบ้างคุณเอ็ม
ก็เตรียมตัวมาสองอาทิตย์ครับผมก็รู้สึกดีใจครับตั้งแต่ที่พี่กบโทรไปนะครับแล้วโทรไปบอกว่ามีรายการต่อยนะ แล้วก็ผมรอนะครับ รอรายการของพวกพี่กบนะครับอันนั้นในทีมงานตรงเนี้ยคือเรารอมาตลอดนะครับไม่ว่ามีรายการที่อื่นนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปนะครับ แต่ว่าพยายามแบบ อยากอยากมาชกนะครับ อยากมาชกตรงนี้แล้วก็เพื่อที่แบบว่า อยากจะมีรายการอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นมวยที่แบบคนดูชอบนะฮะเป็นมวยที่แบบว่า คนถูกใจนะถูกตลาดอะไรเงี้ยครับก็พยายามจะช่วย ทีมงานของพวกพี่กบเนี่ยให้ดีที่สุดครับผมนะผมก็จะทำหน้าที่ของผมบนเวทีให้ดีนะครับก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
สำหรับ สำหรับกติกาใหม่ format ใหม่ของ Fighter X นี่เป็นยังไงบ้างในความเห็น
ก็ ถ้าถามผมนะผมไม่ได้หนักใจเลยเพราะว่าผมเป็นสากลด้วยแล้วก็มวยไทยด้วยใช่ไหมผมเป็นแชมป์มวยสากลร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ใช่ไหมครับ ดับเบิลยู บีซี
เพราะฉะนั้นการดวลหมัดออกอาวุธหมัดอย่างเดียวนี่
ใช่มัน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 ก็เข้าทางเราอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าอาจจะเป็นมวยไทยนะครับมวยไทยเราไม่ค่อยได้ต่อยนานนะครับก็หยุดตั้งแต่ต่อยกับจูโน่ก็หยุดเลย
แล้ววางแผนการชกอะไร
ก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะมาตัดช่วงมวยไทยนะครับเพราะว่า มวยสากลเรา เหมือนกับ
อยู่ตัวอยู่แล้ว
ต้องดูใช่ครับก็สภาพร่างกาย
คิดว่าน็อกไหมวันนี้
ก็ถ้ามีจังหวะก็จะน็อกให้ได้ครับผม
โอเคโชคดีฝากอะไรแฟนๆให้มา
ครับผม แล้วก็ฝาก ช่อง ฝากมวยเอ็กมวย
Fighter X
ไทยเอ็กนะครับเป็นน้องใหม่นะครับเพิ่งมาจัดไฟแรกนะครับก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับก็พวกผมนะนักมวยทุกคนนะครับจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
JKN สิบแปด
ครับผมฝากด้วยครับผมพรุ่งนี้วันนี้นะครับวันนี้วันนี้ครับหกโมงนะฮะ
หกโมงเย็น